รองเลขาธิการกพฐ.ตรวจเยี่ยมความพร้อมการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 25 มีนาคม 2565 ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อมในการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษาต่อณโรงเรียนธาตุนารายณ์วิทยาจังหวัดสกลนครโดยมีดร.ปราโมทย์ภูมิพันธ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสกลนครผู้บริหารสถานศึกษาครูและบุคลากรในสังกัดร่วมต้อนรับ ทั้งนี้ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดารองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เน้นย้ำในเรื่องของความปลอดภัยในการดำเนินการสอบเนื่องจากอยู่ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ให้ดำเนินการจัดการสอบโดยปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยของเด็กนักเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน